สำหรับคลิปนี้จะพาพี่พี่น้องๆ้องมิตรสหายทุกท่านไปรับชมเกมหมากรุกไทยซึ่งเป็นศึกหมากรุกไทยระหว่างหมากฝ่ายสีขาวท่านอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อชวลิตหรือสิงร้ายจากแปดริ้วนะครับพบกับหมากสีแดงท่านอาจารย์อวยชัยกองศรีสุดยอดเสียนนกกระจิบนะครับผมเกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับผม อาจารย์สิงร้ายนะครับเปิดหมากตัวแรกพัฒนาโคนขึ้นมาคอ2ช่วงเปิดหมากเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับอาจารย์นกกระจิตตั้งรับด้วยโคนฉาเจ็ดอ,อาจารย์สิงร้ายพัฒนาม้าขึ้นหมากแดงนะครับอาจารย์นกกระจิตเดินม้าจอ7จ็ดเม็ดฉาเม็ดคอเ เบี้ยจอสเบี้ยงอหเบี้ยช .4 เบี้ยชอช้างหอาจารย์สิงร้ายขึ้นเป็นไม้โยงขวาอาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยคอหขึ้นไปอาจารย์สิงร้ายเดินเบี้ยขอสี่อาจารย์นกกระจิบเดินม้านะครับคอหกเป็นไม้โยงขวานะครับ เกมนี้เป็นศึกไม้ยงขวาทั้งคู่เม็ดขึ้นเม็ดขึ้นงอหโคนขึ้นผูกเม็ดโคนขึ้นผูกเม็ดรูปหมากเดียวกันเลยนะครับหมากขาวขยายโคนหมากแดงขยายโคนชอช้าง6เป็นไม้ยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับอาจารย์สิงร้ายเลือกเลือกที่จะแปรขบวนด้วยขุนวังนอก อาจารย์นกกระจิบนะครับแปรขบวนในขณะที่เป็นหมากสีแดงนะครับแปรขบวนด้วยโขนก้าวราวอาจารย์สิงร้ายตีโต้โขนก้าวราวด้วยเบี้ยชอสี่อาจารย์นกกระจิบดึงโขนถอยกลับมาชอหกอาจารย์สิงร้ายปูเบี้ยยอสี่เข้ามาอาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยในที่ชอสี่เม็ดขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบขึ้นขุนนะครับงอเจ็ดในตำแหน่งขุนวังในอาจารย์สิงร้ายไล่โคนโคนถอยมาที่ฉ7เจ็ดอาจารย์สิงร้ายนำเรือกอนะครับมาจอนึงอาจารย์นกกระจิบนำเรือกอแปดนะครับมาขอแปดอาจารย์สิงร้ายเดินเรือชอช้างหนึ่ง 1. อาจารย์นกกระจิบชิงเบี้ยสูงนะครับ อาจารย์สิงร้ายนำโคนขึ้นที่คอสี่อาจารย์นกกรจิบไล่เม็ดอาจารย์สิงร้ายดึงเม็ดนะครับถอยกลับไปชอช้างสามอาจารย์นกกรจิบนำโคนขึ้นตำแหน่งโคนขุนพลเดียวอาจารย์สิงร้ายนะครับ เดินเบี้ยบุกขึ้นมาไล่มาเบี้ยขอห้าอาจารย์นกกระจิบกินตัดโคนเข้ามาจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบตอบโต้กลับด้วยการใช้เบี้ยที่งอสีนะครับกินตัดเบี้ยขอสามเป็นเบี้ยงหายขุนขึ้นมากิด อาจารย์ทุกระจิบนำม้าลงบ่อนะครับที่งอสไล่กินโคนจังหวะนี้อาจารย์สิงร้ายตัดสินใจนำม้านะครับกินอาจารย์ทุกระจิบนำเบี้ยนอกกินฝังสูงนะครับตีรุก ขุนลงไปคอสอโคนขึ้นแรกอาจารย์สิงร้ายผูกโคนอาจารย์นกกระจิบนำเรือยอ8มาคอแกดต่อขุนเตรียมที่จะกินโคนฟรีเปิดลุกนะครับจังหวะนี้อาจารย์สิงร้ายตัดสินใจดึงโคนถอยกลับ อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดบุกเข้าไปอาจารย์สิงร้ายนำเรือนะครับมาขอ1จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบจับกินเบี้ยจุดอ่อนอาจารย์สิงร้ายดึงคนลงไปผูกอาจารย์นกกระจิบถอยโคนนะครับกลับมาที่ขอ7จะขึ้นไปกอห กอหจับกินเบี้ยกอสี่ของขาวอาจารย์สิงร้ายหลบขุนให้ปลอดภัยโคนขึ้นกอหอาจารย์สิงร้ายนำขุนขึ้นอาจารย์นกกระจิบนำโคนจับกินเบี้ยจุดอ่อนเรือผูกนะครับอาจารย์นกกระจิบวางแผนซ้อนเรือกินเบี้ยตัวนี้ให้ได้ จะได้เปรียบเบี้ยหนึ่งตัวอาจารย์สิงร้ายรู้ทันเตรียมสอนผูกอาจารย์ต้องไจิบสอนอาจารย์สิงร้าย้อนที่กอหนึ่งผูกเบี้ยอาจารย์นกองไจิบนำมานะครับขึ้นไปคอหกจังหวะนี้นะครับอาจารย์สิงร้ายยอมเสียเบี้ยริมนะครับ ใช้โคนขึ้นมาคอสี่อาจารย์ลกกระจิบต,ตัดสินใจในตาน,นี้นะครับกินเบี้ยจังหวะนี้นะครับอาจารย์สิงร้ายยอมเสียโคนเส้นกับเม็ดนะครับเพื่อบุกโจมตี มาดูว่าอาจารย์สิงร้ายมีแผนการอะไรนะครับแต้มน,นี้ดีนะครับผมเป็นการเตรียมที่จะนำม้าขึ้นมาตานี้นะครับขู่นะครับขู่ที่จะลุกคาดหรืออาจจะเป็นแผนนำเรือมาจับก,กินเบี้ยจุดอ่อนตัวนี้หรือเปล่า นะครับต้องดูนะครับอาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นไปกินอาจารย์สิงร้ายจับกินเบี้ยครับอาจารย์นกกระจิบนะครับยอมเสียเบี้ยดึงคนกลับมาใช้งาน อาจารย์สิงร้ายกินแลกเรือหนึ่งลำรุกครับตัดกำลังนะครับอาจารย์ทุกระจิบนำเรือกินอาจารย์สิงร้ายกินเบี้ยที่ขอห้าตอนนี้สถานการณ์เป็นเม็ดเบี้ยสู้โคนนะครับตอนนี้เรือจับกินโคลสีแดงนะครับโคลบุกขึ้นไปขอสีไล่เรือ อาจารย์สิงร้ายนำเรือมาที่ขอไข่หอาจารย์นกกระจิบขยับขุนนะครับมาคอ7อาจารย์สิงร้ายนำม้าขึ้นมาคอ4จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเดินเรือนะครับกอห เรือก6 6อาจจะมาป้องกันนะครับป้องกันไม่ให้ม้าลงมาป้องกันไม่ให้เรือมาจอดตานี้นะครับในตาที่41นะครับอาจารย์สิงร้ายต้องตอบโต้ด้วยการขยายเม็ดนะครับมายอ4 อาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนเข้าไปคอสอาจารย์สิงร้ายดึงโคนนะครับไปตั้งรับลงไปจอ1อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับออกมาที่กอแอาจารย์สิงร้ายนำขุนขึ้นชอสา จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ช .8 อาจารย์สิงร้ายนะครับเดินม้ามาแรกจังหวะนี้ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนนะครับลงมางอเอาจารย์สิงร้ายกินแรกมา้าสถานการณ์ตอนนี้สีแดงนะครับได้เปรียบสักหมากหมากขาวกำลังตัดหมากเพื่อเสมอนะครับเริ่มค่อยๆตัดกำลังนะครับโคนขึ้นไปกินไล่เรือเรือมากอห้ขุนขึ้นไล่ เรือลงไปกอนหนึ่งนะครับโคนขึ้นขอห้าอาจารย์สิงร้ายขยับขุนมาชอาชังสามโคนขึ้นขอสี่อาจารย์สิงร้ายเดินเรือขึ้นกอสอง โคนขึ้นไปไล่เรือนะครับมาใช้งานที่ตาฉ .2 สองนะครับจับกินเบี้ยตัวนี้กดต่อเรือของแดงถือว่าดีนะครับเรือลำนี้เพื่อจะได้เตรียมลอยเบี้ยเข้ามานะครับจะได้แลกหมากออกให้หมดจะได้เสมอกันได้นะครับอาจารย์ทักรจิบนำขุนขึ้นคอห และจังหวะนี้นะครับอาจารย์สิงร้ายนะครับเล่นแต้มเม็ดเข่าลอยเข้ามาเพื่อที่จะหงายเบีย้ยนะครับถือว่าสวยงามนะครับเม็ดแต้มนี้เบีย้ยริมกินเพราะว่าเบีย้ยตัวนี้กินไม่ได้เรือขาดหงายนะครับเตรียมที่จะกินเบีย้ยตัวนี้ ถือว่าตอบโต้ได้สวยงามนะครับอาจารย์นกกระจิบต้องยอมเสียทางด้านนี้นะครับจึงนำโคนนะครับเข้าไปจับกินเบีย้ยตัวนี้โคนขึ้นนะครับจอสองผูกเบีย้ยอาจารย์นกกระจิบนำโคนตัวนี้เข้าไป เบี่ยงหงายมาไล่เรือเรือไปกอแปดนะครับเบี่ยงหงายกินนะครับนี่คือเบี่ยงหงายตัวนี้แสบมากนะครับเกาะกินเบี้ยเรือไปกอสามจับกินเบี้ยตัวนี้อาจารย์สิงร้ายนะครับเดินเรือขึ้นมาผูกเหนียวมากนะครับ เหนียวในที่นี้หมายถึงเหนียวแน่นในการป้องกันนะครับผมโคนนะครับยอมที่จะเส้นนะครับมาจอ3อาจารย์สิงร้ายกินเบี้ยกินหงายเรือกิน อาจารย์นักประจิบนําขุนนะครับเข้าไปไล่เรือเรือหลบมาตานี้ครับโคนถอยมากินเบี้ยงหายกินนะครับอาจารย์สิงร้ายกินเบี้ยตัวนี้ครับเรือไปกอนหนึ่ง เบี่ยงหงมาตานี่ครับเกมนี้นะครับบันทึกหมากจบลงถึงตรงนี้นะครับจบลงด้วยผลเสมอกันนะครับผมเพราะว่าหมากขาวมีเบี้ยงหงายกับเบี้ยคว่ำสู้กับโคนนะครับแล้วก็จะกินเบี้ยตัวนี้นะครับเพราะว่าหมากแดงนะครับเหลือขุนโคนและก็เรือ ไม่สามารถที่จะไล่ชนะได้นะครับเป็นหมากบังเดียวนะครับเกมนี้จึงเสมอกันไปนะครับผมเกมนี้ฝ่ายดำนะครับเปิดเกมได้เปรียบทางหมากฝ่ายแดงนะครับเปิดเกมได้เปรียบทางหมากได้บุกเข้าทําก่อนแต่ฝ่ายขาวอาจารย์สิงร้ายนะครับมีเกมรับที่ดีมากสามารถกินแลกตัวหมากที่จะเข้ามาทำอันตรายได้หมดทุกตัว เกมจึงจบลงด้วยการเสมอกันนะครับท่านผู้ชมครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์นกกระจิบและท่านอาจารย์สิงร้ายจาก8ปริ้วเป็นอย่างสูงที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้นะครับผมทำให้พวกเรานะครับได้มาศึกษาได้มารับชมนะครับขอบพระคุณมากๆครับ